ดีค่ะ ก็ให้คำแนะนำดี แล้วก็ทรัพย์น่าสนใจค่ะ แป๊บเดียวจบค่ะ ได้ตังค์ละ ชลธิชานะคะค่ะ ดีค่ะ ก็ให้คำแนะนำดี แล้วก็ทรัพย์น่าสนใจค่ะ แน่นอนค่ะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะอย่างที่บอกอะทรัพย์เลือกมาให้มีคุณภาพค่ะ แป๊บเดียวจบค่ะ ได้ตังค์ละ ขอบคุณค่ะ